Good morning. วันนี้รู้สึกหนาวมาก ต้องกินอาหารเช้าดีดี สุขภาพดี Need healthy breakfast today. Ho ho ho! But Betsy buy a lot of healthy breakfast. Look at this. This is healthy breakfast. We'll eat that.
ใส่น้ำผลไม้หรือว่านมก็ได้นะคะ อันนี้ลุงคริสใส่น้ำมะพร้าวนะคะ หรือว่าบางท่านจะใส่โยเกิร์ตก็ได้นะคะ นี่ค่ะ จะใส่โยเกิร์ตก็ได้ นี่ แล้วแต่เลยนะคะนี่ค่ะ ก็ตามด้วยผลไม้สดหรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะคะ เฉพาะธัญพืชก็โอเคแล้วนะคะ แต่นี่ลุงคริสก็ชอบกินกล้วยค่ะ ลุงคริสเป็นเลง นี่ค่ะ <laughs> ลุงคริสมาเพิ่มความหวานฮันนี่อีกนะคะ ส่วนแฟนทางบ้านจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ จะกินกับนมสดอย่างเดียวก็ได้ หรือกับโยเกิร์ตอย่างเดียวก็ได้นะคะ หรือกับน้ำผลไม้ คือลุงคริสก็จะต้อง full option นิดนึงนะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวให้ลุงคริสกินกันนะคะ สวัสดีค่ะ แฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ ก็วันนี้นะคะ มาแล้วนะคะ โปรใหม่ของเรานะคะ เป็นโปรเดือนพฤศจิกายนนะคะ โปรเดือนตุลานั้นหมดไปแล้วนะคะ โปรใหม่นี้นะคะ เป็นโปรต้อนรับนะคะ อากาศเย็นๆ อากาศหนาวๆแบบนี้นะคะ เราต้องการโปรใหม่นะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ เราจะเรียกโปรนี้ว่านะคะ โปรเพื่อสุขภาพต้อนรับหน้าหนาวนะคะ สุขภาพจริงๆนะคะ เพราะว่าเรามาพร้อมกับนี่ค่ะ ธัญพืชรวมเพื่อสุขภาพนะคะสำหรับอาหารเช้าได้เลยนะคะ หรือว่าใครจะพกนะคะ พกใส่กระเป๋าไปเวลาหิวขึ้นมาก็หยิบกินได้นะคะ แฟนทางบ้าน อันนี้ได้ไปหนึ่งห่อเลยนะคะ โอเค มาดูโปรของเรา โอเคลุงคริสเชิญกินได้เลยค่ะ ส่วนกาแฟก็ชงกินเองนะคะ ลุงคริสก็นะคะมาดูโปรของเรานะคะ โปรเดือนนี้คุ้มมากเลยนะคะ แฟนทางบ้านเพราะว่ามันใกล้คริสต์มาสนะคะป้าเพชซี่ก็เลยพยายามจะหาโปรดีๆมาให้แฟนทางบ้านนะคะ โปรนี้นะคะจะได้กาแฟไปสี่กล่องนะคะ ทิชชู่ ห่อใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ไปหนึ่งห่อนะคะ แล้วก็ธัญพืชเพื่อสุขภาพนะคะ เป็นธัญพืชรวมนะคะ ธัญพืชในห่อนี้นะคะ จะมีทั้งแอลมอนด์นะคะ แฟนทางบ้านแอลมอนด์นี่นะคะ ประโยชน์ก็คือต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ ชะลอวัย ช่วยบำรุงระบบประสาทและสมองนะคะ สองจะมีลูกเกดดำด้วยนะคะ มีลูกเกดดำในนี้ด้วยนะคะ ช่วยลดความเอ่อช่วยลดระดับของ แอล ดี แอล ดี แอล ดี แอล นะคะ หรือว่าไตรกลีเซอรีนอะไรที่ไม่ดีในร่างกายนะคะ เขาจะลดนะคะ ลดสารพิษที่ทำให้เกิดโรคมะเร็งในลำไส้ด้วยนะคะ ลูกเกดดำนี่ค่ะ แล้วก็ช่วยในเรื่องการสร้างเม็ดเลือดใหม่นะคะ ยับยั้งความเสื่อมของร่างกายนะคะ และก็มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ด้วยนะคะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์นี่ก็คือลดความดันนะคะ ดีต่อระบบไหล เอ่อ ไหลเวียนของเลือดนะคะ ทำให้เลือดไหลเวียนดีนะคะ ป้องกันการก่อตัวของโรคนิ่วนะคะ โรคนิ่วนะคะ ใครเคยเป็นก็จะทรมานมากเลยนะคะ ฉี่ยากนะคะ เพิ่มความหนาแน่นของมวลกระดูกนะคะ แล้วก็ช่วยในการมองเห็นให้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีลูกเกดทองด้วยนะคะ โอ้โห ประโยชน์ของลูกเกดทองนะคะ คือยับยั้งการเกิดโรคความเสื่อมของร่างกายนะคะ แฟนทางบ้านเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรงช่วยในการลดความเสี่ยงที่จะเป็นโรคท้องผูกนะคะ ใครท้องผูกนะคะ ก็ให้กินลูกเกดทองเลยนะคะ แฟนทางบ้านดูแลผิวพรรณและสายตานะคะ มีพุทราแห้งด้วยนะคะ นี่ค่ะ พุทราแห้งก็มีในข้างในนี้ด้วยนะคะ ประโยชน์ของพุทราแห้งนะคะ บำรุงร่างกาย บำรุงกำลังนะคะ กระตุ้นภูมิคุ้มกันให้ดีขึ้นนะคะ ช่วยให้นอนหลับดี ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย นี่คือประโยชน์ของพุทราแห้งนะคะมีเมล็ดฟักทองด้วยนะคะ เมล็ดฟักทองเป็นแหล่งที่ดีของเส้นใยอาหารนะคะ แฟนทางบ้านดีต่อสุขภาพ เอ่อ ของเรานะคะ บำรุงระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงขึ้นนะคะ แฟนทางบ้านทำให้ความจำดีขึ้นด้วยนะคะ และมีสตรอเบอรี่ด้วยนะคะ แฟนทางบ้านเนี่ย มีสตรอเบอรี่ด้วยนะ มีหลายอย่างมากเพราะมันเป็นธัญพืชรวมนะคะ มีสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่นะคะ วิตามิน เอ สูงมากนะคะ วิตามินซีสูงมากนะคะ มีแคลเซียมสูงนะคะ ช่วยลดคอเลสเตอรอลด้วยนะคะ แฟนทางบ้าน มีเมล็ดทานตะวันด้วยค่ะ เมล็ดทานตะวันเนี่ยมี อ่า มีวิตามิน อี นะคะ มีไขมันดี มีวิตามิน บี นะคะ และแร่ธาตุอื่นๆช่วยต่อต้านมะเร็งนะคะ ไอ้เมล็ดทานตะวันค่ะ ลดความเสี่ยงของโรคหัวใจนะคะ ลดการอักเสบของร่างกายนะคะ ใครที่รู้อักเสบของร่างกายมันจะอักเสบก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะป่วยเป็นโรคอื่น มันจะเกิดการอักเสบข้างในก่อน อันนี้จะช่วยลดนะคะ เมล็ดทานตะวันนี่ค่ะ แล้วก็มีวอลนัทด้วยนะคะ โอ้โห วอลนัทนี่ค่อนข้างจะหากินยากนะคะ เพราะว่าวอลนัทนี่ลุงคิดจะชอบมากนะคะ แล้วค่อนข้างแพง ใช่
Walnut.
วอลนัทแพงมากนะคะ ที่เมืองไทยเรา ประโยชน์ของวอลนัทนะคะ คือชะลอความแก่นะคะ ป้องกันมะเร็งได้นะคะ ช่วยให้นอนหลับดีนะคะ บำรุงผิว บำรุงผมนะคะ ป้องกันโรคเบาหวานนะคะ แล้วก็ลดความเสี่ยงของมะเร็งเต้านมได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ อยู่ในนี้หมดเลยนะคะ ธัญพืชรวมนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ สุขภาพ breakfast เพื่อสุขภาพต้อนรับหน้าหนาวนะคะ ทั้งโปรนี้นะคะ แฟนทางบ้านคุณจะได้ไปกาแฟของเราเนี่ยปกติ สี่ กล่องนะคะ รวมค่าส่งด้วย หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะคะ แต่วันนี้นะคะ ได้ทั้งธัญพืชรวมได้ทั้งทิชชู่ได้ทั้งค่าส่งฟรีนะคะ ได้ทั้งกาแฟอีก สี่ กล่องนะคะ แค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะ ปกติเฉพาะกาแฟ สี่ กล่องเนี่ย รวมส่งนี่ก็ หนึ่งพันห้าสิบ บาทแล้วนะคะ อันนี้แค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่คุณจะได้นี่นะคะ ได้นี่นะคะ ไปเพิ่มนะคะ ได้ ธัญพืชรวมนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ ต้อนรับหน้าหนาวนะคะ ไปเพิ่มแล้วก็ทิชชู่แล้วก็รวมค่าส่งแบบ อี เอ็ม เอส ฟรีด้วยนะคะ แค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สนใจแอดไลน์ทักป้าเพชซี่เข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็ enjoy นะคะ แล้วก็ขอต้อนรับสู่หน้าหนาวจริงๆ แล้วก็ต้อนรับนะคะ President ใหม่ของอเมริกานะคะ เราก็หวังว่าโลกเราจะดีขึ้นนะคะ อย่างที่เขาพูดไว้นะคะ เพราะว่าป้าเพชซี่ไม่ชอบสงครามนะคะ เพราะสงครามมีแต่การสูญเสียนะคะ แฟนทางบ้านเราก็หวังว่าอะไรจะดีขึ้นกับโลกของเรานะคะ ก็เดี๋ยวป้าเพชซี่ก็ขอฝากโปรน่ารักน่ารักนะคะ แค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ไม่ต้องจ่ายเพิ่ม ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเลย ส่งเงินมาอ่าสลิปมานะคะ ที่อยู่มารอรับของได้เลยนะคะ แบบ อี เอ็ม เอส ไม่เกิน สองสาม วันนะคะ แต่ก็รอดูติดเสาร์อาทิตย์หรือเปล่านะคะ ถ้าติดเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะเพิ่ม เพิ่มวันขึ้นเพราะว่าบางที่นะคะไปรษณีย์เขาปิดทำการนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราสองคนก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะ ก็ใครสนใจก็ทักไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บาย
I don't feel cold anymore after this morning.
<laughs> เหมือนไฟเออร์วะ <laughs> ฟิว